เวลาเด็ดขั้วมันจะหลุดอย่างนี้
อ๋อ อันนี้คือแก่เต็มที่ พอเด็ดแล้วก็จะหลุดทั้งขั้วเลย แต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้เต็มที่แต่ก็เก็บได้แล้วเหมือนกัน
เก็บได้
อ๋อ โอเค แบบนี้ แมวนะคะ ชื่อกุ้งกิ้งค่ะ ตัวอ้วนน่ารัก ให้กิ้ง กิ้ง <laughs> น่ารักสุดๆ เรียบร้อยด้วย ไม่ดื้อไม่ซนเลยนะ นี่เจ้าของสวนนะคะ
โอ้อยากอยากจะโชว์ขนาดนั้นนะ
อืม เจ้าของสวน
จะโชว์เลย
ปลูกเองทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ เก่งมาก
ทุกขั้นตอน นั่นน่ะต้นนั้นมันสุด
มะนาวออกลูกได้พ่อแม่เลยนะคะเนี่ย เนี่ยร่วง
ใช่มันร่วงนะ
โอเค ต้นนี้ดกมาก กิ่งห้อยออกมาอย่างแบบนี้เลยค่ะ นี่ดก ดูความดกแล้วก็ดกดก
เด็ดเลยลูกใหญ่ๆอ่ะนี่ต้นนี้รอรอรอคนเด็ดนะ
ไหน นี่เหรอ
อืมเงี้ยเก็บได้เลย
โอเค
ต้นนี้รอคนเด็ด
ตรงนี้รอคนเด็ดนะคะ นี่ เต็มตะกร้าแน่วันนี้ นี่ ดกมาก ดกทุกกิ่ง ชึบ หอมมะนาวเลยอะเวลาเด็ดลูก ชึบ นี่ เยอะมากๆเลยค่ะ
นี่จะต้องคนอีกทีนึง สวยๆ อืม
ดูสิ กิ่งเดียว เป็นสิบลูกเลย ไหนได้อีกนะ
แค่นี้ไม่ทันหมดสวนไม่เต็มตะกร้า
ใช่ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ นี่ เต็มเลย
เต็มสวนเลย ทูนเกล้ามีลูกหนึ่งที่เก็บได้
ไหนเอ่ย
แต่ว่าไม่ ไม่เป็นไม่เป็นที่ถูกใจสักเท่าไหร่ อืม มันเป็นอย่างนี้สามลูกนะแต่ลูกนี้เก็บได้ใช่
อันนี้ทูนเกล้าเหรอ
แต่ลูกนี้เก็บได้นะ
อ่ะลูกไหนเก็บได้ นี่ ทูนเกล้าจะไม่มีเมล็ดนะคะใช่ไหมแม่
อืมใช่
ถามแล้วก็ใช่ไหมอีกทีนึงเพราะว่าไม่แน่ใจ
อืม อืมกล้วยกล้วยส่วนนี้ก็กล้วย
นี่ แอบถ่ายกล้วยนะคะนี่กล้วย คือตัดไปแล้วเป็นสิบสิบเครือค่ะอันนี้คือที่ยังเหลืออยู่นะคะ
กล้วยหอม
กล้วยหอมคืออร่อยมากเป็นกล้วยหอมที่อร่อยมาก ใครสนใจซื้อหน่อนะคะเรามีขายนะคะหน่อกล้วยขายได้แต่ไม่รู้จะส่งยังไง <laughs> จะส่งยังไง
ได้ ถ้าห่อมัน
อืม
มันมีกล้วยน้ำว้าคน
โอ้กล้วยน้ำว้าอ่ะมาดูกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะนี่คือต้นกล้วยน้ำว้านะคะความสูง ปรี๊ด แบบนี้แล้วนู่น ต้นใหญ่มากนะคะแล้วก็เครือใหญ่มากด้วยค่ะ ยังไม่สุกยังไม่แก่นะคะ ยังอีก ใหญ่มาก ใครสนใจนะคะเราจะ ขายหน่อกล้วยนะคะมี กล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะคะ นี่เราจะขายทุกอย่างละ <laughs> แล้วใครอยากได้กิ่งมะนาวใส่เราต้องตอนขาย
ไม่ต้องรอเวลาแล้วเพราะว่าไม่ได้ตอนไว้
อืม ใครอยากได้กิ่งมะนาวนะคะแจ้งมาได้นะคะจะตอนกิ่งมะนาวขายค่ะ นี่ มีตรงไหนอีกคะแม่
อืม
เต็มตะกร้าแล้วนี่แน่ นี่ค่ะ
อืม
นี่อะไรแฟง
อืมบ่ายแค่
กินไปเยอะมากๆแล้วค่ะนี่คือที่ยังมีอยู่ จะปลูกไว้ตามร่องของสวนมะนาวนะคะ
ต้น แล้วก็มีสองต้นนะมีต้นสองต้นเล็ก
บอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วลุงเด็ดมั่วค่ะ เด็ดมั่ว <laughs> ไม่รู้ว่าอันไหนแก่เลย
ลูกลูกใหญ่เก็บได้เลยสวย
เออ อืม ภูมิใจมากแม่เราปลูกมะนาวเก่ง
อืม
อะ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 
ไม่เคย ไม่เคยที่จะได้มาถ่ายมะนาวแบบนี้ใช่ไหม จะถ่ายก็ไปถ่ายของเขาไม่ได้ถ่ายของเรา
เยอะมาก
ตอนนี้ถ่ายของเรา
ดกด้วย เต็มตะกร้าเลยค่ะ อันนี้ได้อีกไหม
ไม่ได้ไม่ใหญ่
อึบ อือหือ มะนาวนะคะ คือเริ่มแรกนะคะ คือซื้อกิ่งมะนาวค่ะ กิ่งพันธุ์มา เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาขยายพันธุ์เองค่ะ จากสองสามต้นนะคะ ก็คือขยายพันธุ์เอง ตอนกิ่งเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือนี่จะเป็นที่ขยายพันธุ์เองนะคะ ห้าสิบกว่าต้นนะคะ นี่ เราก็จะคอยตัดหญ้านะคะ แม่นะคะ ก็จะคอยตัดหญ้าให้ พื้นนะคะ ให้สวนสะอาด จะได้ไม่มีสัตว์ แบบงูหรือว่าอย่างอื่นมานะคะ แบบนี้เลย มะนาว พาแวะไปชมนี่เลยสิคะคุณแม่ นอกจากจะปลูก มะนาวแล้วนะคะ นอกจากแม่จะปลูกสวนมะนาว
ยังมีพืชผักสวนครัว
อ่า นอกจากมีสวนมะนาวก็จะมีต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวนี่นะคะ ปลูกเป็นสวนหลายสิบต้น ไม่ได้ปลูกทานลูกนะคะ แต่จะปลูกทาน ปลูกแล้วก็เอายอดมะพร้าวค่ะ เอายอดมะพร้าวมะพร้าวมาทำกับข้าวค่ะ บรอกโคลี อ่า นี่บรอกโคลี
กวางตุ้งเล็ก
นี่กวางตุ้ง กวางตุ้งน้อยๆ
นี่บรอกโคลี
อันนี้ก็บรอกโคลี บรอกโคลีนะคะ พาชมสวน อันนี้ถั่วลันเตาค่ะ
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาปลูกแล้วก็เก็บเม็ด ใช่ไหม ให้ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ไม่รู้ว่า
ปลูกได้ชุดหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ฝักดกมากเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิด
อันนี้คือเพาะใหม่จากเมล็ดที่เราปลูกไว้รอบที่แล้ว นี่นะคะ อันนี้ถั่วลันเตา มีผักบุ้ง
อืม
สวนผักบุ้ง
ขึ้น มา
ผักบุ้งนี่คือปลูกตลอดเลยค่ะ พอหมดชุดแล้วก็ปลูกใหม่ หมดชุดแล้วก็ปลูกใหม่ อันนี้ชุดใหม่อีกแล้วค่ะ เพราะว่าปลูกเอาไว้ทานเองที่บ้านนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ งามมากๆ นี่ แปลงผักบุ้งนะคะ ตอนนี้ผักชีค่ะ ได้ใช้ในครัวนะคะ ผักชี อันนี้อะไรเอ่ย
คะน้าดอก
อันนี้
คะน้าดอกกะหล่ำดอก
กะหล่ำดอก อ่ากะหล่ำดอก
เริ่มออกดอก
เริ่มออกดอกแล้วค่ะ นิดๆ ตอนนี้นะคะ คือสวนอ้อย ที่เก็บไปเก็บทานไปแล้ว
รุ่นที่สอง
นี่รุ่นรุ่นที่สองใช่ไหม รุ่นที่สองแล้วหวาน หวานมากค่ะ หวานมาก อ่าโอเค จะไปแล้วมั้ง กิ้งมาทางนี้เหรอลูก กิ้งตามมาเหรอ
ไม่เข้าสวน
เป็นแมวที่ชอบอยู่สวนมาก กิ้ง เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ เฮ้ย น่ารักจังเลย กิ้ง ดูสิเฮ้ย
ไม่ค่อยจะลืมตา
กิ้ง ดูสิกิ้ง น่ารักที่สุดเลย มะนาว ดกมากๆได้มะนาวนะคะวันนี้
อืม
หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆเลยค่ะ